สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมายก ไอ ซี นะครับ ด้วย ตัวแทงนะครับ แบบบางนะแบบบางนะครับ เราจะมายก ไอ ซี ตัว ที่อยู่ข้างๆซิงค์ของหกพัดนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ การยก ไอ ซี นะครับ เราต้องดูอุปสรรคอยู่รอบๆข้างก่อนนะครับ มี แอล อาร์ ซี ที่เราจะไปแดงไปแทงโดนหรือเปล่านะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆขอบซิงค์แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่เอาตัวแทงนี้มา มาพาดซิงค์นะครับ แบบนี้ แล้วก็บิด นะครับ แทงแล้วก็บิดออกได้นะครับ แบบนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะมายกด้วย Hot Air นะครับ Quick สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ตัว Quick สองศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้ผมใช้มา น่าจะเกือบห้าปีนะครับ ตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเรา ใส่ฟักไปก่อนนะครับ ฟัก ทา ฟักไปก่อน ก็เราก็จะวน ให้มันวอร์ม บอร์ดไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวแทง ไอ ซี มามาพาดที่ซิงค์เลยนะครับ มาพาดที่ซิงค์ นะครับ รอที่จะบิดนะครับ และให้สังเกตนะครับ ที่ ตัว ไอ ซี นะครับว่าฟักมันเริ่มเดือดหรือยังนะครับ ถ้าเริ่มเดือดแล้วก็ค่อยๆบิดนะครับ เดือดก็ค่อยบิดแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเค นี่นะครับ ตัว ไอ ซี ที่ออกมานะครับ อันนี้เป็นวิธีที่บิดแล้วก็ดีดออกไปนะครับ ดูที่ ไอ ซี บนบอร์ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มี ขา ขาดนะครับ อันนี้เป็นบอร์ด test นะครับ ก่อนหน้านี้ผมยก Wi-Fi ให้ได้รับชมไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi นะครับ ทีนี้นะครับผมจะใช้ ดูดูที่ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ก็ แบบนี้นะครับ แล้วแต่เทคนิค แต่ละท่านนะครับ คือความถนัดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันครับ อันที่ผมเคย สอนนะ ผมก็จะสอนในหลายวิธีในการ งัดหรือการแทงนะครับ บางทีก็ใช้เคียวนะครับไปงัดนะครับ หรือเข็มแทง ไอ ซี นะครับไป ไปแทงออกนะครับ แล้วก็ท่านก็ไปประยุกต์ใช้ว่าตัวไหนที่มันเหมาะเหมาะกับเรานะครับ นี่เวลาเวลาแทงเข้าไปต้องต้องระวัง แอล อาร์ ซี ถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยๆบิดนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสื่อให้ได้รับชมนะครับ ท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้ผมจะมี ให้เข้าฟรีให้เข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ